เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาน้ำของสระว่ายน้ำแห่งนี้ไม่ใสนะครับสระว่ายน้ำแห่งนี้อยู่ในรีสอร์ทสวยๆแห่งนี้นะฮะซึ่งมีห้องพักเกือบ 70 ห้อง ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์แขกจะเต็มตลอดนะฮะ เรื่องน้ำไม่ใสเนี่ยทางรีสอร์ทได้มีการแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนสารกรองแล้ว แต่ว่าน้ำก็ยังไม่ใสเหมือนเดิม ส่วนภาพที่เห็นนี่คือผลจากการแก้ปัญหาแล้วนะฮะ คือปัญหาที่ของที่เนี่ยก็คือมีการใช้เคมีไม่ถูกต้อง และก็การควบคุมการเติมไม่ถูกต้องนะฮะเราก็ได้มีการมาบอกวิธีให้เขา ใช้เคมีใหม่ แล้วก็มีวิธีการเติมหรือมีการตรวจเช็ค ให้มันถูกต้อง นะฮะ ผลก็คือใสแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ใช้ต้นทุนไม่สูงมากด้วย แล้วก็สามารถจะทำเองได้ อันนี้เป็นเครื่องกรองที่เขาใช้อยู่นะครับ ผลออกมาแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเติมโซดาแอดไม่ว่าการเติมคลอรีน หรือการเติมสารเร่งน้ำใสนะฮะ มันต้องมีวิธีการเติมให้ถูกต้อง ฉะนั้นมีหลายที่ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ ถ้าสนใจหรือต้องการข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรอง สวัสดีครับ